ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังมองหาที่จะซื้อบ้านนะครับอยู่ในช่วงที่กำลัง ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวอย่างเงี้ยครับต้องการที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับผมเอาคลิปนี้มาพูดคุยถึงบ้าน2แบบนะครับก็คือบ้านที่อยู่ในจัดสรรในโครงการจัดสรรนะครับกับบ้านที่อยู่นอกจัดสรรว่ามันมีข้อแตกต่างยังไงนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมทำโครงการนอกจัดสรรอยู่นะครับก็คือเป็นโครงการขนาดเล็กๆนะครับตอนนี้ก็คือเฟส1เฟส2รวมๆแล้วก็คือ9หลังนะครับ แต่ผมเนี่ยก็จะคุยให้ฟังนะครับ เปรียบเทียบทั้ง2แบบ ว่ามันแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับ ส่วน เราจะเลือกแบบไหนนะครับก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนตัวบุคคลทั้งนั้นเลยนะครับอ้าวลองมาดูกันนะครับซึ่งแยกออกมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็น4หมวดหมู่ด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของราคาทำเลพื้นที่ สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็กฎระเบียบนะครับอ้าวลองมาดูกันนะครับ ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ในจัดสรรนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยราคาจะสูงกว่านะครับเพราะว่าทางโครงการขนาดใหญ่นะครับเขาก็มีต้นทุนในการพัฒนาที่ดินนะครับพัฒนาสาธารณูปโภคซึ่งขนาดบ้านที่มีเป็นแบบ 30-40 หลัง100 หลังแบบนี้ครับเขาก็ใช้ต้นทุนตรงนี้สูงนะครับดังนั้นก็ทำให้ราคาเขาสูงมากขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนอกจัดสรรเหมือนที่ผมทำอย่างเงี้ยครับทั้ง9แปลงเลยนะครับคืออยู่ติดถนนซอยเป็นถนน สาธารณะทั้งนั้นเลยนะครับสิ่งที่ผมทำสาธารณูปโภคเนี่ยผมก็ลงทุนน้อยกว่านะครับก็จะทำให้ผมขายบ้านได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับอย่างของผมเนี่ยครับบ้านเดี่ยวเนี่ย90 ตารางวานะครับขายอยู่ที่ 2.99 ล้านเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นในโครงการจัดสรรนะครับที่อยู่ทำเลไม่ต่างกันเลยเนี่ยครับเขาก็จะประมาณ50กว่าตารางวานะครับอาจจะอยู่ที่3ล้านกว่าๆนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ผมขายได้ถูกกว่า แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่แตกต่างกันนะครับอยู่ในหมวดหมู่ของราคาเนี่ยมันก็คือค่าส่วนกลางรายเดือนหรือรายปีซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็ต้องมีการเสียค่าส่วนกลางรายเดือนรายปีก็จะคิดตามตารางวานะครับถ้าบ้านไหนที่มีพื้นที่ดินเยอะก็จะเสียค่าส่วนกลางนะครับสูงมากขึ้นไปด้วยผมยกตัวอย่างอย่างถูกๆเลยนะครับในย่านนั้นเลยนะครับก็คือ20 บาทต่อตารางวาซึ่งถ้าหากอยู่ในโครงการจัดสรรเนี่ยและมีพื้นที่ดินสัก90 ตารางวาเท่ากับของผมเนี่ยก็คือต้องเสียค่าส่วนกลางครับเดือนละ 1,800 เดือนละ 1,800 ปีนึงก็เกือบ 20,000 แล้วนะครับอันนี้คือต่อปี ฉะนั้นนะครับถ้าอยู่นอกจัดสรรนะครับก็ไม่ต้องมีเสียค่าส่วนกลางตรงนี้ก็แลกมากับ การที่เรานะครับก็ติดต่อหน่วยราชการอะไรของเราเองนะครับค่าประปาไฟฟ้านะครับค่าเก็บขยะอะไรเราก็ติดต่อเองนะครับเอาละครับส่วนหมวดหมู่ที่2ก็คือเรื่องของทำเลและพื้นที่เนี่ย ถ้าเป็นอยู่ในโครงการ ขนาด โครงการจัดสรรเนี่ยครับเขาก็จะมีพื้นที่จำกัดตามแบบที่โครงการกำหนดนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในเมืองอยู่ในย่านชุมชนนะครับแล้วก็หากมีการต่อเติมครับก็ขออนุญาตนิติบุคคลอันนี้คืออยู่ในโครงการนะครับแต่ถ้าอยู่นอกโครงการจัดสรรนะครับมันก็จะมีอิสระในการที่ออกแบบแล้วก็ใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองนิดนึงนะครับเวลาต่อเติมนะครับเราก็ต่อเติมภายใต้กฎหมายของหน่วยงานราชการเลยนะครับซึ่งทำเลพื้นที่นะครับอย่างของผมเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยครับก็คือเข้าจากซอยไปนะครับจากปากซอยไปประมาณสัก400 เมตรก็คือจะเจอโครงการเราทีนี้ถ้าไปดูโครงการจัดสรรที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับของเขานะครับ ประตูโครงการนะครับก็จะอยู่ที่ติดถนนเลียบคลองเลยก็คือเหมือนกับปากซอยแหละนะครับทีนี้พอโครงการครับมีเป็นร้อยหลังก็จะ ลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าท่านไปซื้ออยู่ในโครงการจัดสรร นะครับแล้วอยู่ปากทางของโครงการนะครับก็จะอยู่ใกล้ถนนหน่อยใกล้ถนนเลียบคลองนะครับแต่ถ้าหากว่าอยู่ลึกเข้าไปก็อาจจะเป็น300 เมตร400 เมตร500 เมตร600 เมตรคือเทียบแล้วเนี่ยก็เหมือนเราขับรถเข้าปากซอยระยะทางก็พอๆกันนะครับ เอาแล้วหมวดหมู่ที่3ก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก ถ้าหากอยู่โครงการจัดสรรครับนี่คือข้อดีเลยที่ผมก็รู้สึกว่ามันดีนะครับก็คือมันจะมีระบบสาธารณูปโภคพร้อมนะครับก็คือแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีพื้นที่ส่วนกลางเช่นสวนสระว่ายน้ำนะครับมีระบบรักษาความปลอดภัย24ชั่วโมง แลกกันนะครับมันก็มาพร้อมกับค่าส่วนกลางที่เราต้องจ่ายแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ถ้าหากอยู่นอกจัดสรรแน่นอนครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันไม่มีสระว่ายน้ำไม่มีสวน อะไรให้แต่ท่านก็สามารถสร้างขึ้นเองในบ้านของท่านก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิถี ของแต่ละคนนะครับถ้าหากว่าคนที่อยู่ หมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ครับแล้วมีเวลาให้กับตัวเองเยอะในแต่ละวันนะครับใช้พื้นที่ส่วนกลางของโครงการได้อย่างคุ้มค่าแบบนี้อย่างเงี้ยโอ้มันก็น่าใช้จริงๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในโครงการจัดสรรนะครับแต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนกลางไม่ได้ไปเข้ายิมเข้าฟิตเนสไม่ได้ไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยครับแต่เราเสียค่าส่วนกลางพอๆกันแบบนี้ท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มก็ได้นะครับเราค่าส่วนกลางตรงนั้นมาแบ่งจ่ายเป็นค่าผ่อนบ้านหรือเอามา เอามาติด CCTV วงจรปิดอะไรของเราอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเราทำได้นะครับ แล้วก็ข้อ4หมวดหมู่ที่4ก็คือเรื่องของกฎระเบียบแน่นอนครับถ้าหากว่าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับท่านก็ต้องมีกฎของหมู่บ้านนั้นๆที่เราต้องปฏิบัติตามแล้วก็มีนิติบุคคลที่ก่อตั้งขึ้นมานะครับก็คือช่วยกันดูแล ในหมู่บ้านนั้นให้อยู่เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยไปในทางทิศทางของตรงนั้นครับแต่ถ้าหากว่าอยู่นอกโครงการจัดสรรเนี่ย ทุกอย่างนะครับกฎระเบียบเราก็อิงกฎใหญ่เลยนั่นก็คือ กฎของหน่วยงานราชการนั้นๆสมมุติว่าเช่น ท่านจะทิ้งขยะท่านจะต่อเติมอะไรต่างๆครับก็อิงตามกฎของอบต.ของเทศบาลในพื้นที่นั้นๆเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับความสะดวกของเราอยู่ที่ว่าเราจะมองตรงไหนเป็นหลักตรงนี้ก็ ไม่มีผลใดๆทั้งนั้นที่ผมมาคุยนะครับก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับเพราะว่าอย่างของผมที่ผมทำอยู่ตรงนี้เฟสแรกนะครับก็มี4หลังแล้วก็เฟสที่2นะครับอีก5หลัง ก็เฟส1นี่ลูกค้าก็เข้าอยู่ครบหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของเฟส2นะครับก็กำลังสร้างมาอีกหลังที่5หลังที่6นะครับ หากท่านใดนะครับที่ฟังดูแล้วแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราซื้อให้ถูกนะครับแล้วเรามาอยู่นอกจัดสรรและชอบทำเลอะไรแบบนี้นะครับก็แวะเวียนเข้ามาดูกันได้นะครับพูดคุยกันได้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของนอกจัดสรรหรือจัดสรรหรือโครงการเล็กๆแบบของผมอย่างเงี้ยก็คือเวลาลูกค้าเข้ามานะครับก็จะได้พูดคุยกับตัวผมเองโดยตรงเลยซึ่งถ้าหากว่าเป็น โครงการจัดสรรขนาดใหญ่ครับส่วนใหญ่เราก็จะมี เขาก็จะมีพนักงานนะครับเวลาพูดคุยอะไรต่างๆก็จะผ่านพนักงานแต่ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ครับบางทีอะไรที่มันยืดหยุ่นช่วยเหลือกันได้นะครับเราก็ตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็ติดตามช่องเราไว้นะครับถ้าหากว่ามองหาบ้านที่อยู่ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับของเราก็เป็นโครงการบ้านบงกชแบบนี้ครับก็จะ ค่อยๆทำโครงการเล็กๆแบบนี้นะครับ ขยายตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้อยู่ในอำเภอคลองหลวงนะครับแต่ปัจจุบันนี้อยู่ที่ตำบลคลองหกนะครับถ้าหากว่ามองหาบ้านอยู่ที่ทำเลนี้นะครับก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาพูดคุยกันได้ครับ